สวัสดีครับผม สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมเนาะวันนี้นะครับผมพามาพบกับแบบบ้านโมเดิร์นนะครับแบบบ้านโมเดิร์นหลังนี้นะครับมีชื่อว่าแบบบ้าน ขวัญแก้วนะครับผมเนาะแบบบ้านขวัญแก้วนะครับเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับแบบบ้านขวัญแก้วนะครับเป็นแบบบ้านโมเดิร์นนะครับเป็นหลังคาโมเดิร์นสอง step นะครับผมเนาะ step บนจะเป็นหนึ่งขยักตรงนี้นะครับผมแล้วก็รายละเอียดงานตกแต่งนะครับก็จะลงตัวแล้วก็สวยงามนะครับผมแบบบ้านหลังนี้อันนี้ผมทำเป็นสีแบบสีคอนกรีตเป็นสี loft เนาะนะครับผมอันนี้เป็น reference ให้พี่ เอฟ ซี ทุกคนนั้นได้รับชมกันนะครับผมแบบบ้านหลังนี้มีชื่อว่าแบบบ้านขวัญแก้วนะครับเสนอราคาแบบแปลนอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมฐานบ้านสูงอยู่ที่ หกสิบ เซนนะครับหน้าบ้านกว้าง สิบ เมตรนะครับลึก สิบสามจุดห้า นะครับผมเนาะ สิบ เมตรก็คือจากด้าน ซ้ายถึงด้านขวานะครับหน้าบ้านเนาะคือ สิบ เมตร แล้วก็ด้านหน้าจนถึงด้านหลังเลยนะครับอยู่ที่ สิบสามจุดห้า เมตรนะครับผมเนาะอ่านี่คือแบบบ้าน ขวัญแก้วนะครับผมจะมีสี่ห้องนอนสามห้องน้ำนะครับหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงหนึ่งระเบียงห้องครัวจะเป็นไม้ระแนงนะครับแบบนี้นะนะครับเป็นห้องครัวเปิดกว้างนะครับผมก็คือจะสามารถทำครัวหนักได้ก็คือครัวหนักก็คือสามารถมีควันขโมงโฉงเฉงได้นะครับผมเนาะอ่าตรงนี้นะเป็นครัวที่กว้างเลยนะครับผมเนาะอ่าห้องน้ำก็สามห้องห้องนอนสี่ห้องห้องโถงก็กว้างเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดแปลนให้พี่ เอฟ ซี นั้นได้รับชมกันนะครับผมเนาะแบบบ้านหลังนี้เนาะอ่านะครับนี่คือด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะครับผมเนาะมี ระเบียงหน้าด้านหน้าก็ใหญ่แล้วก็กว้างนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดหลังคาให้พี่ เอฟ ซี นั้นได้ดู แปลนบ้านนะครับว่าเป็นแบบไหนเนาะนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวผมปิดหลังคาลงก่อนนะครับผมอ่ะ นี่คือแบบแปลน ของแบบบ้านขวัญแก้วนะครับผมเนาะแบบบ้านขวัญแก้วนะครับนอนหนึ่งนอนสองนอนสามแล้วก็ห้องนอนที่สี่นะครับห้องน้ำที่หนึ่งห้องน้ำที่สองแล้วก็ห้องน้ำที่สามนะครับห้องครัวห้องโถงนะครับระเบียงนะครับผมเนาะอ่า นะถ้างั้นเดี๋ยวผมพาพี่พี่ เอฟ ซี นะครับไปดู ทีละจุดทีละจุดนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจเนาะศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์นะครับผมอ่ะ แบบบ้านขวัญแก้วนะครับ เป็นบันไดสามขั้นเนาะนะครับผมนี่เป็นบันไดโชว์นี่ก็บันไดสามขั้นนะครับ ขนาดของระเบียงนะครับมีความกว้างอยู่ที่สองเมตรห้าสิบนะครับเสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับอยู่ที่สองเมตรห้าสิบแล้วก็เสาต้นนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่หกเมตรห้าสิบนะครับผมกว้างนะครับ ระเบียงนั้นกว้างเลยนะครับผมเนาะเดินขึ้นมาก็จะเจอกับ ประตูกระจกอลูมิเนียมนะครับที่จะทางเข้าห้องโถงนะครับผมอันนี้เป็นการติดตั้งหินทรายหรือหินกาบนะครับผมเนาะอันนี้นะหรือเป็นหินจิ๊กซอว์หรือจะเป็นกระเบื้องได้หมดนะครับผมเนาะอ่ะเข้ามานะครับก็จะเจอกับห้องโถงนะครับห้องโถงจะมีขนาดอยู่ที่เดี๋ยวผมวัดให้พี่ เอฟ ซี นั้นได้ดูนะครับ ห้องโถงนะครับจะมีขนาดอยู่ที่สามเมตรนะครับกว้างนะผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สามเมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นะอยู่ที่ แปดเมตรนะครับผมเนาะอ่านะฮะผมผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้แปดเมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สามเมตรนะครับส่วนผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับจะอยู่ที่เดี๋ยวผมวัดให้ดูแล้วกันนะครับผมเนาะอ่าอยู่ที่สี่เมตรนะครับผมเนาะอ่าตรงนี้นะ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็สามารถวางเฟอร์นิเจอร์หรือสิ่งของต่างๆที่พี่ๆ เอฟ ซี นั้นอยากจะวางไว้ได้นะครับผมเนาะนี่คือส่วนของห้องโถงนะครับในห้องโถงก็จะมีประตูนี้หลายประตูเลยนะครับผมเนาะอ่ะมาดูทีละจุดก่อนอันนี้ประตูห้องนอนหนึ่งห้องนอนที่สองห้องนอนที่สามแล้วก็ห้องนอนที่สี่นะครับผมทางไปห้องครัวจะเป็นบานสไลด์นะครับผมแล้วก็ห้องน้ำจะเป็นสองห้องนะครับเข้าทางห้องครัว เข้าทางห้องโถงนะครับแล้วก็จะเข้าทางห้องครัวอยู่ หนึ่งห้องนะครับอ่ะผมพาไปดูห้องนอนหนึ่งก่อนดีกว่านะครับห้องนอนหนึ่งจะเป็นห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดนะครับผมเนาะตรงนี้นะอ่าตรงนี้นะครับผมอ่า เปิดประตูเข้ามานะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบนะครับเนาะแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้อยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะครับผมเนาะห้องนอนที่หนึ่งจะมีขนาดอยู่ที่สามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรห้าสิบมีหน้าต่างสองบานสองด้านนะครับผมเนาะด้านที่หนึ่งด้านที่สองบานที่หนึ่งบานที่สอง หน้าต่างใหญ่บานนี้นะครับจะเป็นหน้าต่างกระจกอลูมิเนียมแบ่งสีนะครับเลื่อนสไลด์ตรงกลางนะครับตรงนี้นะสองบานนี้นะครับซ้ายซ้ายขวาจะเป็นบานฟิกนะครับผมส่วนด้านหน้าบ้านนะครับจะเป็นกระจกอลูมิเนียมบานเลื่อนสลับสามารถเลื่อนสลับซ้ายแล้วก็สลับขวาได้นะครับนี่คือห้องนอนที่หนึ่งนะครับผมเนาะผมพาไปดูห้องนอนที่สองนะครับ อ่าบานนี้นะครับนี่คือ ประตูบานของห้องนอนที่สองนะครับเดินเข้ามานะครับห้องนอนที่สองจะมีขนาดอยู่ที่สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับผมเนาะตรงนี้นะ ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สามเมตรห้าสิบแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับสามเมตรห้าสิบมีหน้าต่างหนึ่งด้านหนึ่งบานนะครับผมจะเป็นหน้าต่างกระจกอลูมิเนียมบานเลื่อนสลับนะครับผมในแบบแปลนผมจะมีขนาดให้นะครับของหน้าต่างแล้วก็มีสเปคให้ นะครับผมไม่ต้องห่วงนะนะครับผม อ่าไปดูห้องนอนที่สามนะครับอ่าดูนะครับ ห้องนอนที่สามนะครับนี่คือประตูทางเข้าห้องนอนที่สามนี่คือประตูทางเข้าห้องนอนที่สี่นะครับไปดูห้องนอนที่สามก่อนเนาะอ่าห้องนอนที่สามจะมีขนาดอยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะครับคูณสามเมตรห้าสิบนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สามเมตรห้าสิบแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สามเมตรห้าสิบนะครับผมมีหน้าต่างสอง ด้านสามบานนะครับผมด้านที่หนึ่งด้านที่สองบานที่หนึ่งบานที่สองแล้วก็บานที่สามนะครับอันนี้เป็นกระจกอลูมิเนียม บานเลื่อนสลับนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นบานกระทุ้งนะครับสามารถเปิดปิดได้นะครับไม่ใช่ว่าเปิดปิดไม่ได้นะครับผมตรงนี้เนาะอ่านี่คือห้องนอนที่สามนะครับไปดูห้องนอนที่สี่นะครับเนาะอ่าเปิดประตูเข้ามานะครับก็จะเจอกับขนาดห้องนะครับสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สามเมตรห้าสิบแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับสามเมตรห้าสิบมีหน้าต่างหนึ่งด้านหนึ่งบานนะครับผมส่วนหัวเตียงนอนแล้วแต่พี่พี่ เอฟ ซี นั้นจะ หันไปทางด้านไหนนะครับ ห้องนอนที่สี่นะครับสามารถเข้าห้องน้ำก็คือ เขาเรียกว่าจะเข้าห้องน้ำก็ต้องเดินออกมาแล้วก็มาเข้า ห้องน้ำสองห้องนี้นะครับไม่ว่าห้องนอนหนึ่ง สอง สามหรือสี่นะครับเข้าห้องน้ำทางห้องโถงนะครับผมเข้าได้สองห้องนะครับผมอ่ะไปดูห้องน้ำที่ หนึ่งนะครับเนาะจะมีขนาดอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบห้องน้ำทั้งสามห้องมีขนาดเท่ากันเลยนะครับหนึ่งเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้หนึ่งเมตรห้าสิบและผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับสองเมตรห้าสิบมีหน้าต่างบานกระทุ้งหนึ่งบาน นะครับทั้งสามห้องเลยนะครับผมเนาะแยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้นะครับผมเนาะเปิดประตูเข้ามานะครับห้องน้ำที่หนึ่งก็จะเจอกับอ่างล้างหน้าชักโครกมีผนังกั้นระหว่างส่วนเปียกส่วนแห้งให้นะครับ แล้วก็ ฝักบัวนะครับแล้วก็ท่อน้ำทิ้งก็มีให้นะครับผมตรงนี้เราแขวนผ้ามีให้นะครับเนาะห้องน้ำที่หนึ่งนะครับห้องน้ำที่สองก็มีขนาดเท่ากันนะครับหนึ่งเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบนะครับแยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้เหมือนกันพื้นต่างระดับอยู่ที่ห้าเซนนะครับอันนี้มีบอกอยู่ในแบบนะครับผมเนาะอ่าห้องน้ำที่สามจะเข้าทางห้องครัวเนาะอันนี้ยังไม่ถึงเดี๋ยวผมพาไปดูห้องครัวก่อนเนาะ การที่จะเข้าไปในห้องครัวนะครับก็ต้องผ่านประตูสไลด์บานนี้นะครับเปิดเข้ามานะครับก็จะเจอกับห้องครัวนะครับห้องครัวจะมีขนาดอยู่ที่สามเมตรคูณสิบเมตรนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับซ้ายจากขวาเลยนะครับก็คืออยู่ที่สิบเมตรนะครับแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่สามเมตรนะครับผมเนาะอ่าห้องครัวนะครับจะเป็นไม้ระแนงเนาะนะครับผมนะทั้งสี่ ทั้งสี่บานหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะห้าบานนะครับไม่ใช่สี่บานนะห้าบานนะครับผมเนาะในห้องครัวก็จะมีห้องน้ำนะครับห้องน้ำเราก็เปิดเข้าฝั่งนี้นะครับขนาดของห้องน้ำก็หนึ่งเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้หนึ่งเมตรห้าสิบแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับสองเมตรห้าสิบนะครับผม ในห้องครัวก็จะมีบานซิงค์ครัวนะครับแล้วก็ซิงค์ครัว นะครับผมเนาะอันนี้ยาวเลยนะครับเนาะนี่คือยาวเลยนะครับผมสุดเลยนะครับ ห้องครัวก็จะมีขนาดที่กว้างนะครับกว้างจริงๆนะครับก็สามารถตากเสื้อผ้าได้นะครับเก็บเสื้อผ้าได้ในในบริเวณนี้นะครับแล้วก็ตู้เย็นนะครับตู้กับข้าวนะครับโต๊ะทานข้าวก็วางได้แล้วแต่พี่ๆ เอฟ ซี จะจัดสรรนะครับเนาะอันนี้นะแปลนไฟฟ้าประปาสุขาภิบาลผมมีให้นะนะครับผมอ่ะ ประตูบานนี้คือประตูอะไรนี่คือประตูทางลงหลังบ้านนะครับเราก็เปิดออกมาแล้วก็จะเจอกับบันไดสามขั้นนะครับผมก็เดินออกหลังบ้านนะครับผมนี่คือส่วนประกอบของ แบบบ้านขวัญแก้วนะครับแบบบ้านขวัญแก้วนะครับเป็นหลังคาสองสเต็ปเนาะเดี๋ยวผมเปิดหลังคาให้พี่ๆ เอฟ ซี นั้นได้รับชมกันนะครับว่าโครงหลังคาของแบบบ้านขวัญแก้วนั้นเป็นแบบไหนนะครับนี่คือโครงหลังคาของแบบบ้านขวัญแก้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดปิดให้พี่ เอฟ ซี นั้นได้ดู ทีละจุดทีละจุดก็แล้วกันเนาะว่าส่วนประกอบของหลังคาเหล็กของหลังคานั้นเรียกว่าอะไรกันบ้างนะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมจะปิดลงทีละตัวทีละตัวเนาะแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับผมเนาะอ่ะไปดูที่อันดับแรกนี่คือเหล็กอาเสนะครับนี่คือเหล็กอาเสนะเหล็กอาเสจะวางอยู่บนแผ่นเพจนะครับแผ่นเพจวางอยู่บนหัวเสานะครับ จากเราวางอาเสเสร็จเราจะมาติดตั้งดั้งนะครับผมเนาะนี่คือดั้งนะครับพอติดตั้งดั้งนะครับเราก็จะมาติดตั้งอกดั้งนะครับนี่คืออกดั้งนะพอติดตั้งอกดั้งเราก็จะมาติดตั้งจันทันนะครับผมพอติดตั้งจันทันเราจะมาติดตั้งแปรหลังคานะครับ อ่าอันนี้คือแปรหลังคานะครับพอติดตั้งแปรหลังคาก็มาติดตั้งเชิงชาย ตรงนี้คือเชิงชายนะครับผมเนาะ พี่ พี เอฟ ซี ดูทันนะ เชิงชายนะครับพอจากเชิงชายก็มาติดตั้งไม้ฝาเชอร่าแล้วก็แผ่นเมทัลชีตนะครับแผ่นเมทัลชีตก็จะมาครอบข้างนะครับนี่คือครอบข้างเนาะครอบหลังคานะครับผมเรียกว่าครอบข้างนะครับผมนี่คือส่วนประกอบของโครงหลังคาของแบบบ้านขวัญแก้วนะครับผมเนาะอ่านะครับตรงนี้นะครับผมอ่ะก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับที่ติดตามรับชมแบบบ้านผมในทุกๆคลิปนะครับแล้วก็ในทุกๆคอมเมนต์นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนก็มีหลายๆท่านเนาะที่ไม่มีอะไรจะคอมเมนต์ก็พิมพ์คอมเมนต์ว่าแบบบ้านสวยแบบบ้านน่าอยู่ แบบบ้าน ดูดีมากแบบบ้านเขาเรียกว่าอะไรนะ หรือพี่ เอฟ ซี จะพิมพ์คำว่า เอฟ ซี นะครับผมก็ขอบคุณจริงๆนะครับผมขอบคุณพี่ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมในทุกๆคลิป เพราะว่าผมก็จะได้ลงอัปเดตให้พี่ๆ เอฟ ซี นั้นได้ดูใน ทุกๆหลังนะครับ ที่ผมนั้นได้เขียนลงนะครับผมเนาะนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับ